สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตหน้างานกันนะคะ
เดี๋ยวอาจจะเอาตัวนี้ออกให้
ก็จะให้ดูก่อนขุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงาน
ก็ได้คือ
ขุดตอนะคะ เป็นตอไม่ไม้ไม่เยอะมากนะคะ พร้อมปรับให้เรียบ อันนี้เราก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะ อันนี้ก็ได้ปรับแต่งดินนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะมีกอไผ่เป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็จะเตรียมดันลงสระนะคะ เพราะว่าเขาจะถมสระ แล้วทีนี้ก็จะปรับหน้าดินให้เรียบนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็ปรับแต่งเสร็จสรรพนะคะ อันนี้ก็ให้รอให้รถไถเขาแบบปรับหน้าดินให้เรียบนะคะ แล้วก็เก็บงานส่งงานนะคะ ท่านใดที่สนใจงานถมที่ขุดสระโคกหนองนา หรือว่า เอ่อ ขุดสระเลี้ยงปลา แล้วก็รื้อป่ารื้อสวน แปลงเล็กแปลงใหญ่ได้หมดนะคะ แล้วก็งานทำถนนคอนกรีต วางท่อระบายน้ำ หรือว่าสร้างบ้าน สร้างโกดัง ทำกำแพงกันดินนะคะ ได้นะคะ เพราะว่ามีช่างผู้มีประสบการณ์ด้านงานก่อสร้างอยู่นะคะ ติดต่องาน อินบ็อกซ์แชทที่เพจอติพรขุดสระถมที่ หรือไม่ก็โทรเข้าเบอร์มือถือได้นะคะ สวัสดี